สวัสดีครับเพื่อนที่ต้องการสนใจที่จะเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ บางคนก็ให้พี่จ่าอธิบายเรื่องโรงเรือน เดี๋ยวขออนุญาตทำคลิปให้เลยแล้วกันเนาะ เบื้องต้นนะครับ เราจะทำแบบนี้ก็ได้ เป็นโครงไม้ก็ได้ โครงเหล็กก็ได้นะครับ จะเป็นมุ้งขาวมุ้งเขียวก็ได้ ที่พี่จ่าใช้มุ้งเขียวเนี่ยเพราะว่าเนื่องจากว่ามุ้งขาวที่สั่งจาก แอปมานะครับ มันเป็นมุ้งที่บางมากครับ ย่นง่าย คือไม่ไม่สเปคไม่โอเคอ่ะก็เลยเสริมด้วยตะข่ายเขียวเข้าไปนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะจะทำเป็นเสาท่อ พี วี ซี ก็ได้ ออกแบบแบบนี้นะครับพื้นด้านล่างนะครับ ด้านล่างประมาณ สามสิบ เซนจากพื้นดินขึ้นมาเนี่ย ให้เป็นพลาสติก เนื่องจากอะไรรู้ไหมฮะหนึ่ง กันน้ำ สองป้องกันเจ้าตัวอ่อนเนี่ยนะครับ เจ้าตั๊กแตนตัวอ่อนเนี่ยปีน ไต่ขึ้นที่สูงนะครับ ขึ้นพวกเนี้ย ตัวเล็กๆเนี่ยเวลามันขึ้นที่สูงแล้วเนี่ยมันจะไม่ลง มันจะขึ้นแล้วขึ้นเลยไม่ลงมากินอาหารนะครับ นี่คือเหตุผลที่ ทำเป็นเป็นถุงแบบนี้ให้มันลื่นนะครับ แต่เป็นพลาสติกใสก็ได้พลาสติกดำก็ได้เพราะดีพี่จ๋ามีพลาสติกดำอยู่แล้ว ก็เลยเอามาประยุกต์ใช้นะครับ ก็สามารถใช้ได้เช่นกัน ทีนี้ ตัวหลังคาเนี่ยนะครับ ควรจะเป็นหลังคาโปร่งแสง หมายถึงใช้พลาสติกใสนะครับพลาสติกใสคลุมอีกรอบหนึ่งนะครับ จะคลุมเลยก็ได้เพื่อเย็บติดกับขอบตัวนี้นะครับ จะไม่ทำมุ้งก็ได้นะครับ แล้วแต่แต่พี่จ๋าทำไว้เผื่อได้เปิดเอาแสงนะครับตั๊กแตนจะชอบแสงแดดนะครับ จะชอบอุณหภูมิที่ร้อนไม่ชอบไม่ชอบหนาวนะครับ ไม่ชอบหนาวไม่ชอบมืด ชอบอุณหภูมิกลางแจ้งแดดนะครับ แดดพี่จ่าทำไว้ครึ่งหนึ่งส่วนครึ่งหนึ่งที่อยู่ด้านโน้นตอนนี้อากาศมันครึ้มนะครับ ส่วนครึ่งหนึ่งเนี่ยจะโดนแดดโดยธรรมชาตินะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็คือจะเข้ามาอยู่ในโรงเรือนนะครับ แล้วก็จะทำหลังคา คลุมพลาสติกใสเข้าไปนะครับ ทั้งหลังคาแล้วก็รอบตัวด้วยนะครับ รอบตัวด้วยฝั่งทั้งสามด้านด้านหน้าพี่จ่าไม่ใส่นะครับ ใส่หนึ่งสองสามด้านนู้นนะครับ แล้วก็ข้างบนหลังคานะครับ กันน้ำนะครับ เวลาฝนตกเนี่ยฝนจะสาดเข้ามานะครับ กันน้ำแล้วก็เพิ่มอุณหภูมิในโรงเรือนให้เราด้วย ในการเพาะเจ้าตัวอ่อนนะครับ เพาะไข่เนี่ยพี่จ๋ากำลังเพาะเขาไว้ ตอนนี้ผ้าใบพลาสติกใสยังไม่มานะครับ ยังสั่งอยู่ ก็เลยต้องเอาถุงกระสอบเนี่ยนะครับ คลุมเจ้าไข่เอาไว้นะครับ คลุมไข่เอาไว้ ก็เปิดโล่งไว้แล้วฉีดน้ำทุกเช้าเย็นนะครับ ฉีดน้ำอย่าให้แห้งนะครับ แล้วก็เขาจะ ฟักตัวออกมา ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ นี่เริ่มฟักแล้วนะครับ เมื่อเช้าเห็นหนึ่งตัวแล้ว ชื่อน้องพิธานะครับ ฟักออกมาแล้ว อีกโรงนี้นะครับ ก็เป็นโรงขนาด เล็กกว่าประมาณ ห้าสิบ เซนนะครับ ตามเหล็กที่มีสเปคที่มีนะครับพี่อยากก็ต่อเหมือนกันทำแบบนี้เหมือนกันนะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวนะ ถ้าเป็นลักษณะหลังคาแบบนี้นะครับ จะอยู่กลางแจ้งไม่สะดวกเนื่องจากว่าถ้าโดนฝนนะครับ มันจะแอนเลยนะครับ จะใส่นั่นไม่ได้ตอนนี้พี่จ่าทำเป็นโรงสาธิตก็เฉยๆนะครับเพราะเดี๋ยวเหล็กมันบาง ยังไม่ได้ต่อคานเหล็กหนาเพื่อจะทำเป็นโค้งจั่วนะครับแต่นี้เอาแบบนี้เลยเพราะว่ามันสามารถเคลื่อนย้ายได้อยู่แต่ทีนี้ว่าจะทำแบบนี้ครับ จะทำเป็นผ้าใบคล้ายๆผ้าใบเชื่อมติดบนหลังคาอย่างนี้นะครับเอาแล้วม้วน ถ้าฝนตกเราก็ปล่อยลงมาให้มันทิ้งชายลงมาด้านหลังเลยนะครับเวลาแดดออกเราก็เก็บขึ้นมาเอาตั้งไว้ตรงกลางก็ได้แบบนี้นะครับนี่คือโรงเรือนที่ทำเรือนมาตรฐานเดี๋ยวจะสร้างโรงเรือนมาตรฐานอีกทีหนึ่งรอ ดูชุดนี้ก่อนนะครับดูเพาะเชื้อไอ้เพาะไข่ให้เป็นตัวอ่อนก่อนแล้วก็เริ่มขยายโรงเรือนไปจริงๆแล้วจะทำกลางแจ้งนะครับจะทำไปบริเวณนั้นนะครับตรงข้างโรงตะไคร้นะครับจะทำเป็นโรงเรือนยาวไปนู่นเลยนะครับแล้วก็หลังคาพี่จ๋าจะทำเป็นหลังคา เขาเรียกอะไรกระเบื้องยางสีใสนะครับทำเป็นกระเบื้องใสไปเลยนะครับจะไม่ทำกระเบื้องทึบติดกระเบื้องใสทั้งหมดด้านบนเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่โปร่งแสงเพื่อป้องกันฝนเท่านั้นเองนะครับแล้วโรงเรือนเราเนี่ยก็ทำแบบเหลี่ยมอย่างนี้ได้เลยนะครับแบบนี้ได้เลยเพราะว่าน้ำไม่กระเด็นเข้ามาน้ำไม่เข้าหลังคาแต่ว่าก็จะทำการสาดไว้ให้เขานะครับ ทั่วไปก็เป็นแบบนี้นะครับขนาดนี้พี่จ๋าใส่ได้ประมาณสองขีดถึงสามขีดนะครับ โรงเรือนขนาดนี้สองถึงสามขีดแต่ว่าจะใช้เพียงแค่สองขีดเท่านั้นนะครับสองขีดลงละสองขีด นะครับแล้วก็ ขยายไปอีกเรื่อยๆนะครับขยายไปเรื่อยๆจนกว่าจะ ได้จำนวนโรงเรือนที่ต้องการนะครับเพราะตอนนี้ราคาไข่ตั๊กแตนตัวนี้จะอยู่ที่ ขีดละ หนึ่งพัน บาทหรือกิโลละหมื่นนะครับ ซึ่งเป็นราคาที่ ก็โอเคนะถามว่าแพงไหมมันก็ไม่แพงหรอกถ้าดูจากจำนวนตั๊กแตนนะครับ แล้วก็การตลาดเขามีเท่าไหร่เขาก็ไม่พอขายเรื่องตัวด้วยแล้วก็เรื่องไข่ด้วยนะครับไข่นี่หมดตลอด นะครับการ เพาะเลี้ยงเดี๋ยวยังไงพี่จ๋าจะมาทำคลิปให้ดูอีกนะครับเรื่อยๆวันนี้ทำให้ดูเห็นโรงเรือนก่อนนะครับเย็บไว้ให้ดีนะครับเย็บไว้ให้ดีไม่ให้เกิดรอยรั่วให้ตัวตัวอ่อนปีนออกได้นะครับเราก็ ทำเหล็กคานขึ้นมาหรือเป็นไม้นะครับสมมุติว่าเป็นไม้เนาะเราก็ทำไม้ไผ่ก็ได้ครับเป็นสี่เสาหรือหกเสาก็แล้วแต่แล้วแต่ความสะดวกของท่านนะครับยาวประมาณ สามถึงสี่ เมตรขึ้นไปนะครับกว้างสเปคก็คือสองคูณสี่ ถ้าจะทำให้ประมาณสามขีดนะครับ สองถึงสาม ขีดเนี่ยใช้สองคูณสี่นะครับอันนี้พี่จ๋าใช้สองคูณสามประมาณนี้สองคูณสามเมตร แล้วก็ ใช้ผ้าใบนะครับผ้ายางผ้ายางให้มันลื่นแล้วกันนะครับให้มันลื่นเพื่อไม่ให้ตั๊กแตนน่ะ ไต่ขึ้นไปตัวเล็กนะครับเราต้องคอยมาเคาะข้างเดี๋ยวมันอันตรายต่อตัวมันนะครับ เดี๋ยวปีกมันร่วงมั่งขามันหักมั่งอะไรเงี้ยเราป้องกันโดยการใช้ ถุงพลาสติกตัวนี้แล้วก็ใช้มุ้งเราก็วัดมุ้งที่เราต้องการก่อนนะครับสูงประมาณนี้ก็พอครับ ประมาณที่เราเข้าได้ทีนี้เราก็สามารถเย็บซิปแต่ซิปเนี่ยที่เท่าที่พี่จ่าเห็นซิปมันจะพังบ่อย นะครับจะพังบ่อยพี่จ่าไม่ใช้ซิปนะครับจะใช้เป็นการ ใช้ท่อ พี วี ซี มาม้วนเก็บกับขอบที่เหลือเนี่ยนะครับเพื่อดึงมาล็อก ดึงล็อกกระลวดเอาไว้ใช้คลิปคลิปหนีบนี้สี่หุ่นนะครับคลิปหนีบสั่งลาซาด้ามาแบบนี้ นี่ ก็เอาอยู่ครับเอาอยู่ เราก็สามารถเปิดออกเปิดปิดตรงนี้ อ้ามาเล็กน้อยแล้วก็เข้าไปในโรงเรือนได้นะครับเขาจะไปกองอยู่ฝั่งนู้นตั๊กแตนนะครับ แบบนี้ ซิปจะพังบ่อยนะครับซิปมันรูดเข้ารูดออกตลอดเนี่ยแต่ก็ทำได้นะครับพี่น้องก็ลองทำดูนะครับเป็นซิปก็สะดวกดีเหมือนกันวิจารสะดวกแบบนี้นะครับแบบนี้ สองโรงนี้ก็ใส่ไข่ได้ประมาณ ครึ่งกิโลนะครับสองโรงนี้ แดดนะครับแดดพี่จ่าก็เหลือแดดไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวเขาจะมากองกันเองนะครับอ่าบังเอิญว่าพระอาทิตย์มันมาทางนี้บางทีมันก็มาทางนี้นะครับบางทีก็แดดเข้าเยอะบางทีก็แดดเข้าน้อยนะครับแล้วแต่ ช่วงก็มีแดดไว้ให้เขาด้วยนะครับ บางคนก็ปิดเป็นผ้าใบ พลาสติกคลุมสีขาวแล้วก็ใช้ผ้าใบสีฟ้าหรือสแลนคลุม อีกทีนะครับนั้นอยู่ที่การเลี้ยงที่พี่จ่าศึกษามาก็คือตั๊กแตนมันชอบร้อนถ้าอากาศเย็นเนี่ยมันจะไม่ค่อยโตถ้าอากาศร้อนๆดีๆเนี่ยแดดร้อนๆเนี่ยเขาจะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ แบบนี้ ก็ลองดูครับเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าจะมา แนะนำเรื่อยๆเกี่ยวกับเรื่องการเพาะตัวอ่อนแล้วก็การเลี้ยงทั่วๆไปเบื้องต้นนะครับที่พี่น้องจะต้องเลี้ยงตั๊กแตนหนึ่ง ท่านต้องมี อาหารให้มันก่อนหญ้านะครับหญ้าหวานหญ้าเนเปียหรือพวกยอดใบไม้อ่อนอะไรพวกนี้นะครับต้องมีก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเอามาเลี้ยงแล้วหาอาหารให้มันไม่ได้เขาก็จะตายนะครับต้องต้องกินอาหารก็คือหญ้านะครับพี่จ่าได้ปลูกไว้แล้วนะครับที่สวนทุเรียนตรงนู้น ปลูกเอาไว้เยอะนะครับเพียงพอสำหรับการเลี้ยงแล้วก็มีการขยายเรื่อยๆนะครับขยายไปเรื่อยๆ ดังนั้นข้อสำคัญก็คืออาหารก่อน สองโรงเรือนนะครับโรงเรือนอย่างที่บอกนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยเป็นโรงเรือนนะสำหรับหัวข้อหลักของของคลิปนี้นะครับเป็นโรงเรือนของเขาสร้างโรงเรือนให้มาตรฐานเอาไว้จะเป็นโครงไม้โครงเหล็กแล้วแต่ท่านสะดวกเป็นโครง พี วี ซี ก็ได้นะครับออกแบบเอาหรือไปซื้อแบบนี้ก็ได้ครับกระชังบกนึกออกไหมฮะกระชังบกที่เขา ใบเลี้ยงปลานะครับก็สามารถใช้ได้เหมือนกันสองคูณสี่ สองคูณสาม สามคูณหกอะไรพวกนี้นะครับเอาแบบมีปิดมีฝาปิดนะครับแบบมีฝาปิดมันจะมีฝาปิดด้านด้านบนด้วยเราก็เอามาแล้วก็เย็บเย็บให้รอบเลยแล้วก็ รูดซิปทำซิปเย็บซิปเอานะครับซิปพวกผ้าห่ม กระเป๋าผ้าห่มอะไรพวกนี้เราก็สามารถทำได้ตัดออกมานะกระเป๋าเก่าผ้าห่มเราเนี่ยแหละตัดออกมาแล้วก็มาทำเป็นซิปเย็บเป็นซิปไว้นะครับก็ทำเป็นโรงเรือนตั๊กแตนได้เช่นเดียวกันครับไอตัวนั้นนะประมาณ สี่ห้าร้อย บาทนี่เองนะครับไอตัวกระชังบกเนี่ยเดี๋ยวพี่จ่าจะเอามาทำให้ดูในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวนี้กำลังจะออกไปซื้อตัวกระชังบกมาทำตัวอย่างให้ดูนะครับผมขอบคุณที่ติดตามฝากแชร์ด้วยนะครับใครที่อยากเลี้ยงตั๊กแตนกดติดตามพี่จ่าไว้นะครับบอกเลยว่าช่องพี่จ่าเนี่ยจะเริ่มมีอะไรแปลกๆใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวไม่ใช่มีแค่ถ่านอย่างเดียวเรื่องถ่านเรื่องเตาก็เดินไปตามระบบของมันอยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็ลงทำเกษตรทำทุเรียนปลูกตะไคร้นะครับปลูกมะนาวมะนาวชุดใหม่ก็มาแล้วนะครับตะไคร้เนี่ยก็คือกำลังขยายพันธุ์อยู่นะครับตะไคร้เนี่ย พวก เง่ากอเนี่ยกำลังขยายพันธุ์อยู่แล้วก็มีมะนาวชุดใหม่ที่กำลังมานะครับ ยังไงก็ช่วงนี้จะเห็นตั๊กแตนนะเพราะอยากจะพยายามทำอะไรแล้วก็จะทำต่อเนื่องก็คือจะเริ่มลงคลิปตั๊กแตนให้พี่น้องได้เรียนรู้ทางออนไลน์แบบละเอียดยิบเลยนะครับเบื้องต้นเอาตรงนี้ไปก่อนนะครับแล้วระหว่างรอตัวอ่อนพี่จ่าออกมันแตกนะครับจะเริ่มทำคลิปเป็น step step ไปนะครับหรือใครสนใจที่สั่งจองไข่ก็สั่งจองล่วงหน้าได้เลยนะครับผมโอเคนะครับสวัสดีครับ